วัดนายาวนะครับ อันนี้ลงทาน ว้าสวัสดีครับสวัสดีครับเออ ลงทานนะครับบาดามหยง
บอครับเอาแต่นี่แค่นี้นะลูก
โอ้ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
สาธุค่ะ
ร่างกายแข็งแรงค้าขายร่ำรวย เจริญเจริญยิ่งยืนนานนะครับ มาดามหยงนะครับ
เออว่าแล้วอยากได้อรวรรณซาซาคือเก่าปะนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>
มาหอดแล้วก็ออกมาหันเลยเป็นบ่ เป็นแผลน่ะเอียงกันน่ะ เออจนรองเท้านี่นะกัด
ฝรั่งน้อย
บ่แม่นนั่นเป็นตุ้มนี่
มิสเตอร์จอร์แดน สวัสดีครับ ทีมงานนะ
ฮะ
เป็นตั้งแต่เมื่อนี้มีงานอย่างครับ
งานกฐินจ้า
งานกฐินแต่
จ้า
ทุกปีบอกครับ
จ้า
จากกองเนี่ยครับบ้านเขาจากกอง
กฐินสามัคคีบ่
ครับ กฐินสามัคคีกี่กอง
จ้า
หลายกองอยู่นะครับ
จ้า
ยินดีด้วยอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
จ้า
คุณแม่ละเอียดร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองเงินไหลมาเทมานะครับ ฟัง
มันจะมีแนวแล้วกับกินต่อคอยเบิ่งอ่ะบ่บอกพี่น้องฟังเบิ่ง สู้เขาแน่สมพรสู้เขาแน่อย่าย่านมันได้สำเริงผู้ยิ่งนั่นสู้แน่
ย่านวัดหัวซัว
เพิ่นย่านว่าผัวซัวเพิ่นก็เลยว่าเปิดอย่างหลวงพ่อพะนะแฟนคลับทางนี้ว่าเอาเปิดไปเรื่อยๆหลวงพ่อขนาดนอนนอนอยู่ลุกขึ้นนั่งที่นี่เลย เอามามามาเฮามาไปต่อตัวบัดที่นี่ ถ้ายกความ นะ อะไร มันสิได้แล้วนะมันบ่ทันได้เว้ามันสิบ่แล้วนะ
เบิ่งรถดู เบิ่งรถดูเปื้อนคือหยังนี่
อืมจังเถอะ
เออบัดสิว่าจักหน่อยก็
จะเปลี่ยนแหน่นี่ร้าน
อ่าพี่น้อง
สิแห่ตัว
จาด
เฮาเด้อ
ไปละ
ไว้นี่แหละ
ไปสภาพนี่แหละบ้านลุงพล
อ่า บัดนี้
What is this?
หลวงพ่อ อ่าเพิ่นจะได้เป็นตามา
What is this?
อ่าถ้าพี่น้องได้ยินเสียง
What it is?
ข้าวโพดมาด้วยล่ะ
แล้ว
You is
ไปพากัน ทยอยออก
you know?
ข้าวโพดมาด้วย
มาเด้ อมาฟังเทศน์อ่า
Okay?
ขนาด
ฝรั่งน้อย
เทศน์
ขนาด
อานิสงส์กฐินเฮานี่ล่ะ
ฝรั่งน้อย ฝรั่งน้อย
ก็เฮ็ดผู้ละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นพุ่นเด้อล่ะบัดนี้เทศน์อานิสงส์เราบ่
ฝรั่งน้อย
ขนาดนี้
มาฟังมันบ่เป็นทาเด้อพี่น้อง
โอเค you know?